วิ
น้องกามิน
โอ้โหป้าแตงเสียงเจ็ดสิบเอ็ดมาอีกแล้วเอาเสียงปกติดิ
ออนนี่ซาลังเฮ ออนนี่ซาลังเฮ
กามิ
น้องกามิน กามินชี
ทำไมเสียงเปลี่ยนหมดทุกคนเลยวะเฮ้ย
กามินยิปปอ
กามินทำอะไรอยู่
ลองทำบ้างดิลองทำ
พูดเสียงน่ารักน่ารักหน่อยกามิน
ลอง
หวานหวานหน่อย
กามิน
นี่กูจะทำเสียงเจ๊ปูให้ดู
ลอง
อีแน็กแน็กนี่ฉันจะไปที่นี่นะเจ๊เจ๊พากินมันมาก
ามิน
อย่างนี้จริงๆมีอะไรจะเถียงหรือเปล่าพี่ไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องจริงเอ
เออ ทุกคน
อ
ทุกคนเวลาแตงเรียกแน็กเฮ้ยแน็กแน็กแน็ก
อืม เออกามินมาปั๊บ
น้องกามิน
จริง
น้องกามินหิวเปล่า
มันต้องแบ่งแยกไงว่าใครควรต้องพูดเสียงไหนถ้าพูดธรรมดามึงเอาเหรอ
แน็กแน็กอยากให้ทำอะไรเหรอ
เอาเอาเอากูก็อยากมีครั้งหนึ่งในชีวิตแบบนี้ทุกคนช่วยเรียกผมแบบกามินมั้งเด็ไหนเจ๊ปูคุยผมแบบกามินเด้
ได้ โอ้ยแน็ก
ไม่เอาแบบเจ๊ปู
น้องแน็กของพี่ปู
ต้องให้เห็นหน้าด้วยอ่ะ
เจ๊เข้ามา
เจ๊ เจ๊โชว์หน้าตอนเจ๊พูด ดูความจริงใจที่เจ๊
เป็น
ดูความ
เป็นเวลา
ปู
ปลอมของเจ๊หน่อย
เสียงเวลาน้ำเสียง
อ้าว
มีหน้าแน็ก
เวลาคุยกับแน็กกับน้ำเสียงเวลาคุยกับกามิน
ทั้งหมดโอ้โหเจ๊ปูทางเข้ามีเยอะแยะ
เออ
นี่
ดูความจริงใจของเจ๊ปู
อ่ะข้างบนข้างบน
เจ๊ปูเราไม่ต้องเรื่องใส่เราคุยงานกันแบบปกติเลยนะพอเจ๊ปูเข้ามาปุ๊บสิ่งที่ต้องคุยคือเสียงเสียงที่คุยจริงๆเสียงเจ็ดสิบแปดของเจ๊อะ พร้อมมาสมมติเข้ามาทำงานกัน
ไปค่ะ ไปค่ะ เอาไป
มา
เบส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 
เจ๊
อันนี้เขาคุยไปที่ไหน
ไปค่ะบิยอนเซ่
อืม
ไอ
นานหน่อยนะ
ต้องเปิดตัวกันขนาดนี้เลยเหรอ
เปิดตัวดิ
แต่งหน้าเต็มต้องเอาหน่อย
Shine bright like a diamond.
เพลง
เอา
มึงเป็นเพลงเถอะเข้าแบบปกตินั่นแหละเบส บางทีมันก็ไม่ทัน ต้องให้มันเข้าไปจังหวะ
เบส เมื่อกี้
อ่ะ
บิยอนเซ่
เป็นฝนฟ้าคะนองถูกแล้วนะ
สมมติหนึ่งสองสามขอคุยกับพี่ปูคุยงานพี่ปูก่อนเอาเจ๊สวัสดีครับ
อะไร
เฮ้ยไม่เอาดิเอาแบบสมมติผมเป็นนั่นเลยเสียงเจ็ดสิบแปดเลยเข้ามาเลยเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแน็กวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำงานที่ไหนกันดีคะ คนลุกไหม
ได้ ต่อต่อเจ๊ต่อก็ไม่คือคือเราคุยแบบแผนงานจริงแล้วพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
อยู่ใกล้ๆหน่อย
พี่ปูจะพาแน็กไปงานอีเวนต์ค่ะ
เจ๊แป๊บนึงนะ
อีเวนต์ของเรา
ตอบ ไม่ได้จริง
เจ๊เสียงแหบอ่ะเจ๊กินมะขามหน่อย
เออ
เจ๊กินมะขามหน่อย
เออเสียงจะได้เป็นปกติสักที
อ่ะต้อง
แน็ก
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานกัน
อ่ะนี่แหละเสียงจริง
เสียงนี้เลย
เออ
เออ
อ่ะแล้วถ้าเป็นกับกามินอ่ะเป็นกับกามินเสียงเป็นไง
อ่ะเจ๊เก็บนี่ก่อน น้องกามินของพี่ปู เรื่องจริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้
คือขนน่ะมันลุกแต่เสื้อมันแขนยาวเอออย่างนี้เลยเจ๊มาขายมะขามหน่อยผมจะบอกว่ามะขามเนี่ยอร่อยมากเจ๊รู้ปะเนี่ยเออ
อ่ะอันนี้เลยเจ๊ที่เจ๊กินเนี่ยเนี่ย
เขาติดต่อมาเจ๊รู้ปะเนี่ยอร่อยมาก
เอออร่อยทุกอย่าง
รู้สิ
อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊
อร่อยทุก
ของแม่
คุยเลย
ผลิตภัณฑ์